สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมนะวันนี้เราอยู่กับทีม 600x Battle Pass ครับทีม 600x Battle Pass EP นี้ครับผมนะเราจะมาเสริมแบบจัดหนักจัดเต็มกันทุกคนครับ EP นี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย EP ที่ 19 คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเดินทางมาเกือบจะ 20 EP แล้วครับ คือเราเคยทำซีรีส์ประมาณเนี้ยนะครับที่เป็น Full Chelsea ด้วยนะครับทุกคนครับ เราจบกันไปที่ 30 EP เดี๋ยวเรามาดูครับผมนะว่าซีรีส์นี้จะจบที่ 30 EP เหมือนกันหรือเปล่า มูลค่าทีมตอนนี้ครับผมนะเหลือแค่ 4.3 ล้านล้านเท่านั้นทุกคนครับ เห็นอะไรแบบผิดปกติหรือเปล่าทุกคนครับ กลางรับทุกคนครับผมมีการขายทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสไปแล้วเรียบร้อยครับ คือปกติเอนโซถามว่าเล่นชอบไหมมันก็ได้อยู่ด้วยครับ แต่ผมรู้สึกว่า 1 ล้านล้านอ่ะ คือมันควรจะแบบเก่งกว่านี้สักหน่อยด้วยนะครับสำหรับเอนโซปี 22U นะครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยก็จะมีทางด้านของรุดกุลลิตนะครับ กุลลิตเนี่ยผมมีการขายครับ อันนี้คือผมแลกกลับมาเป็นไอคอนธรรมดาแล้วก็ตั้งขายและออกเรียบร้อยด้วยครับ ได้เงินมาราวๆประมาณ 700,000 กว่า M นะ ผมน่าจะขึ้น footage ให้อยู่นะ เพราะรู้สึกว่าอัดไว้อยู่ตอนขายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันครับสำหรับการขาย 2 คนนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูฮะว่าวันนี้เราจะเสริมใครครับโดยเงินเริ่มต้นของเราคลิปนี้อยู่ที่ 1,730,000 M ครับ แล้วก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมารับตังค์กันก่อนครับผมนะนี่ครับสำหรับเอนโซเฟอร์นันเดสครับ ผมซื้อมาน่าจะประมาณ1.2 ล้านครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารับตอนเนี้ยเหมือนจะแบบโดนหักภาษีนั่นนู่นนี่อาจจะขาดทุนนิดหนึ่งแล้วกันครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราใช้คูปอง 30%ผมอัดคลิปแล้วเนาะโอเคนะครับถือว่าเป็นก้าวสำคัญเพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดนะครับ ถ้าผมได้มา1.2 ล้านก็ขาดทุนประมาณแสนกว่าๆหรืออาจจะ200,000ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นค่าลองแล้วกันครับสำหรับ 200,000 M ที่เสียไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารับมาครับ1,56,000 M ครับ รับมานะครับ ตอนนี้คือ2ล้าน7คุณผู้ชมครับ แล้วก็ผมเอาบาลักไอ้พวกตัวสำรองเนี่ยต่างๆ เอามาขายครับ เอสเซียงวิลเลียม แล้วก็บัลลักนะครับบัลลักเดี๋ยวขอใช้สักประมาณ 10%แล้วกันนะ คูปอง ID นี้เยอะนะครับ อ่ะโอเคครับ ตรงนี้2ล้าน8 2ล้าน8แล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้อีก 20,000นะครับ อ่ะ เป็นเศษของเราครับผมนะ2,820,000 M ครับ ส่วนนักเตะที่ผม mark ไว้ก็จะมีทางด้านของเอสเซียงครับ แล้วก็คลิปนี้ครับผมนะ เราจะมองไว้ที่รุดกุลลิตนะครับสำหรับผมอย่างที่บอกนะ เวลาผมจัดทีมเนี่ย เราจะเน้นเกมรุกเป็นหลัก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ คือการรับเนี่ยผมใช้บวก 5 ตัวธรรมดาได้ทุกคนครับ แต่กุลลิตวันนี้เราจะต้องซื้อตัวนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าดูจากตลาดเนี่ยเงินเราจะขาดอยู่ประมาณ 600,000 แต่ถ้าเกิดว่าสามารถตั้งรับได้สักประมาณ 3 ล้านหรือ3ล้าน1อะไรเงี้ย ถ้าดูจากกราฟเนี่ยเหมือนมันจะเพิ่งขึ้นเว้ยคุณผู้ชมครับเนี่ยนะครับปกติ2ล้าน4 2ล้าน6 2ล้าน7อะไรเงี้ย อันที่จริง 3 ล้านก็แอบแพงนิดนึง เพราะถ้าดูจากกราฟทุกคนครับมันเพิ่งจะขึ้นนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับขึ้นวันที่ 18 วันนี้ผมอัดคลิปเนี่ย21 ก็ 3 วันที่แล้วเอง เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผมแม่งเรียกได้ว่าเป็นไบรอันหรือเปล่าวะไบรอันเดอะซวยอ่ะคุณผู้ชมครับ คือจะทำคลิปทีไรราคานักเตะแม่งชอบเด้งตลอดนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าเงินไม่พอเดี๋ยวเรามาตั้งรับเอาครับ แล้วก็รูดิเกอร์ครับตัวนี้ แม่งจะ5ล้านอยู่แล้วครับ คือถ้าแบบไม่เกินสัก3ล้าน5เนี่ยผมพอซื้อได้เว้ยแต่ถ้า4ล้าน7กับ121ทำใจยากเหมือนกันนะฮะสำหรับอันโตนิโอ รูดิเกอร์แต่ถามว่าเก่งไหมตัวนี้โคตรเก่งแล้วก็ last boss ของเราครับผมนะตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายปิดซีรีส์ด้วยครับสำหรับเอเดนอาซาครับก็ถือว่าให้ดูเป้าหมายอย่างละเอียดแล้วด้วยนะครับว่าผมจะเสริมจะซื้อใครบ้างด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแผนนะครับสำหรับไอ้พวกอาซารูดิเกอร์อะไรเงี้ยถามว่าผมจะทำต่อไหมผมจะทำต่อแต่อย่างที่บอกอะผมไม่แน่ใจว่ามันจะแบบไปเลยแบบ EP 30 หรือเปล่าเพราะเดือนหนึ่งเนี่ยคลิปซีรีส์นี้เราจะลงประมาณ2คลิป นะครับนั่นหมายความว่าเราจะมีโอกาสลงอีกโหน่าจะหลายเดือนเหมือนกัน นะครับหลักๆก็น่าจะอยู่ที่ Battle Pass คุณผู้ชมครับคือถ้าเปิดแล้วรวยอ่ะมันก็เสริมไวไงแต่ถ้าเกิดว่าเปิดแบบเกลือๆแบบที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหทะลุ EP 30 แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะประมาณนี้ครับ สวยๆครับแล้วก็ตรงนี้รับมานะครับแล้วก็ตรงนี้รับมานะครับ105 ชิ้นครับผมนะสำหรับลอตเตอรี่นะครับอ่ะเปิดมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะผม ID นี้ผมเสียตังมาทั้งหมดนะครับตอนนี้ 4,500 บาท อันนี้เฉพาะการเติมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคูณ2นะฮะคุณผู้ชมครับนี่ขนาดผมเติมคูณ2นะ ยังเสียตังค์ไปแล้ว 4,500 บาทผมว่า ID เนี้ยผมว่าน่าจะหมดเกินประมาณ 6,000 นะผมจะพยายามกลมๆให้นะประมาณสัก 6,000 นี่แหละไม่อยากให้มันเกินไปมากกว่านี้เพราะรู้สึกว่า <laughs> แหมจะหมดตังค์ไปเยอะเหลือเกินครับสำหรับ ID นี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิด VP กันก่อนครับถ้าจะขายอะไรยังไงนะครับหรือไม่ขายอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนที่มันใกล้เสร็จแล้วละกันครับใจผมก็ไม่อยากขายหรอกเพราะว่า ID หลักตอนเนี้ยคือผมอยากมี ID หลักเป็นเชลซีไง นะครับผมอาจจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น ID หลักอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยทุกคนครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ครับ สำหรับตัวลุ้นนะครับตอนนี้คือเงินเราขึ้นมา2ล้าน9นะครับ2ล้าน9แสน M คือ3ล้านวันนี้ได้เห็นแต่ประเด็นเลยคือจะถึง3ล้าน4แสนหรือเปล่าอันนี้ต้องมาลุ้นนะครับส่วนการ์ดนักเตะเนี่ยหน้าตาประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวจะมีทางด้านของการ์ดฟรีด้วยครับจากกิจกรรมตัว Mission Thai Base อ่ะเดี๋ยวค่อยไปรับครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดการ์ดที่มันเป็นการ์ดดองก่อนนะครับอ่ะหลักๆการ์ดลุ้นบวก8ไม่น่ามีเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน ยังไม่รับจริงๆด้วยครับผมนะสำหรับตัว member ตรงนี้ครับรับมาอย่างน้อยวันนี้มีการ์ดลุ้นบวก8ใครที่ยังไม่ได้รับครับผมนะทั้งตัว Go Reward แล้วก็ตัว Battle Pass เนี่ยเวลาเราเติมปุ๊บมันจะปลดล็อกใช่ไหมครับสามารถมารับได้ครับเดี๋ยวรับตังค์เพิ่มอีกประมาณ 10,000M นะครับมาเดี๋ยวเราขออนุญาตคัดการ์ดก่อนนู่นครับเราจะเปิดการ์ดธรรมดาปุ๊บต่อจากนั้นโอ๊ยแต่มัน128ใบอะคุณ เอาเลยปะล่ะทุกคนคือคลิปหน้าเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะเปิด part แบบรวดเดียวนะฮะ ซ้อมๆไหมตั้งแต่คลิปนี้ไหมทุกคนครับ128ใบคุณผู้ชมการ์ดบวก8 1ใบคุณผู้ชมครับไปครับ มาดูครับว่าที่เราออนๆกันมาอันนี้ถือว่าเป็นสายฟรีอยู่นะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราแบบไม่ได้มีการ์ดตัว Battle Pass เพราะฉะนั้นคาดหวังอยู่นะสำหรับสายฟรีครับขอหลักแสนได้ไหมคุณผู้ชม ขอหลักแสนขอหลักแสนแหละไฟ หลักแสนครับ โครเอเชีย เปริซิกหรือเปล่า เฮ้ยบวก8 200,000ครับคุณผู้ชม เฮ้ยไม่แย่ครับมีโตโมรินะครับ โตโมริ 40,000 50,000 ประมาณนี้ทุกคน ใบนี้มาจากใบแบบไอ้ตัวสปินสีเขียวฮะ ลัคกี้วิวโอ้โหการ์ดคลับเกลือจัด ผมนี่คือเปิดการ์ดคลับเกลือมาแบบหลาย ID มากแล้วนะตอนเนี้ย นะครับแต่เปริสิตออกอย่างนี้หวานเจี๊ยบครับตอนแรกคิดว่าจะแบบ 400,000นะไม่ใช่ครับผมจะจำสลับกับตัวเคียซ่านะเพราะเคียซ่าน่าจะ120ใช่ไหม นะครับ ปีนี้รู้สึกว่าแบบปีกที่แบบ2เท้าจะมีไม่กี่ตัวไงทุกคนครับ โอเคหลักๆประมาณนี้ครับอย่างน้อย 200,000คุณเอาละครับอย่างนี้ได้เล่นได้ลุ้นทุกคนครับผมนะสำหรับตัวนักเตะของเราวันนี้ครับเปริสิตมีคนขาย 200,000โอ้โหเดี๋ยวทำไมคนขายเยอะตัวนี้มันเก่งนะเว้ยมัน2เท้าด้วยนะคุณ นะครับผมขาย ใจก็ไม่อยากต่ำอ่ะเอา19ผมจะโดนปาดไหมอ่ะ คือผมไม่แน่ใจว่ากุลิตเนี่ยมันจะอยู่กับผมนานแค่ไหนเว้ยตัวเนี้ย นะครับถ้าคนนี้มีตังค์ปุ๊บเขาปาดสูงไปนี่คือ GG เลยนะฮะ ราคาขึ้นไป36 37นี่คือไม่มีตังค์แล้วนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรีบขายหน่อยครับสำหรับเปริสิตผมเอาต่ำไปเลยนะครับถือว่าเป็นค่าแบบดวงดีแล้วกันนะสำหรับเปริสิตครับอ่ะ 187,000 M ครับโตโมริอันนี้ขายออกแน่นอนทุกคนครับตัวนี้เก่ง นะครับเก่งแบบเก่งมากๆ คือตอนแรกผมจะเอาตัวนี้แหละบวก8นะแต่ราคามันไปไกลแล้วอะแต่ถ้าเกิดว่ามันสูสีนะขอดูกันถ้ามันสูสีกับทางด้านของรูดิเกอร์ ผมอาจจะเปลี่ยนใจมาเอาตัวนี้ก็ได้นะเพราะตัวนี้ราคาแบบอาจจะแบบไม่ได้แรงเท่ารูดิเกอร์หรือเปล่า โอ้เปริสิตไปยังไวทุกคนครับไปแล้วนะสำหรับเปริสิตครับโอ้ แต่พอๆกันนะ stat 124ฮะติ๊กมาก่อนแล้วกันครับสำหรับตัวโตโมริครับเปริสิตขายออกแล้วนะทุกคนครับขายตัวแรกออกเลยวิ ขออนุญาตใช้คูปองสัก 20% แล้วกันครับคูปอง30เดี๋ยวเก็บไว้แบบตัวแบบหลักหลายแสนแล้วกันเผื่อผมอยากโละใครนะครับ 142,000 M ทุกคนครับรับมาโอ้ตอนนี้3ล้านแล้วโอ้โหเอาเรื่องจัดๆอ่ะที่เหลือผมว่าผมโยนต่ำได้อยู่นะ แอนดี้เวเรลนะครับคอมพานีอ่ะโยนต่ำแล้วกันคุณผู้ชม นะครับอีก130ชิ้นครับถ้าขายต่ำเนี่ยจะได้เงินมาอีกประมาณ 43,000 นะครับตรงนี้ขายไป คือ32เนี่ยผมว่ามีอยู่นะ แต่คือ34เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ะคุณผู้ชม นะครับ อ่ะรับมาตรงนี้ครับนี่ด้วยครับสำหรับการ์ดใบนี้ผมเปิดไปทั้งหมดเนี่ยน่าจะ3 ID ไม่8สัก ID คุณผู้ชม คือใจหนึ่งก็เนี่ยถ้า 25,000 เนี่ยมันแทบจะการันตีเลยเว้ยนะครับพอผมแลกตรงนี้ปุ๊บผมจะได้31ใช่ไหม เดี๋ยวนะฮะขออนุญาต มาคำนวณ32ผมว่ามีอย่างที่ผมบอกอะคุณผู้ชม นะครับ3,200,000 M เนี่ยผมว่ามีนะถ้าเกิดว่าขายหมดอะแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาทางด้านของกุลิตมาขายด้วยลืมเลยนะครับนี่ฮะกุลิตเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาขายนะสักประมาณ35น่าจะออกอยู่นะก็น่าจะได้ตังค์เพิ่มอยู่32นะอย่างที่บอกได้แน่นอนครับส่วนทางด้านของกลางรับเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ซื้อครับเพราะตอนนี้ผมไต่แรงขึ้น Challenger ไปแล้วนะครับหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะขอดูก่อน ไม่รู้กันหลักๆผมจะไต่แค่ Challenger นะครับอาจจะแบบไม่ได้ไต่ขึ้นไปแบบสูงๆนะเพราะซีซั่นเนี่ยแบบแทบไม่ว่างเล่นเลยครับปัจจุบันอยู่ที่ Challenger 3โอเคครับขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็โอเคครับอาจจะแบบไม่ได้ไต่ต่อนะครับต้องไปรีบไปไต่ ID ไก่นะครับเพราะตอนนี้ ID ยูเว่ยังไม่ได้ขึ้น ID มิลานยังไม่ได้ขึ้นครับรวมไปถึงไอ้ตัวเลเวอร์คูเซ่นยังไม่ได้ขึ้นเหลือ3 ID ครับเดี๋ยวต้องไปตามเก็บแล้วมันเหลือแบบไม่กี่วันแล้วอ่ะกูดิดผมจะปล่อยสักประมาณ 35,000 M แล้วกันนะครับอ่ะ โอเคถือว่าราคากำลังดีครับปีนี้ที่จริงก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ โอ้แต่80ตัวจะเก็บไว้เป็นวัตถุดิบตีบวกจังเลยเนี่ย นะครับ 3,800,000เนาะ อย่างที่บอกครับอาจจะต้องรอโตโมริว่ะคุณผู้ชม
A few moments later.
โอเคเดี๋ยวเรามารับตังค์เพิ่มซะหน่อยครับผมตัวโตโมริแล้วก็รุกุลิตเนี่ยขายออกแล้ววันนี้ดูแบบแหมตัวนักเตะขายไม่ค่อยออกเลยว่ะทุกคน นะครับปกติเวลาเราขายนี่คือแบบปุ๊บปับปุ๊บปับนี่คือแบบโอ้ออกเยอะมาก นะครับวันนี้ออกแค่นี้เองเหรอเนี่ย หรือว่าแบบคนไปทำงานไปเรียนกันหรือเปล่านะทุกคนครับอ่ะผมใช้ 10% ครับโตโมริครับเดี๋ยวรับตังค์มาแล้วก็กุลิตครับผมนะเดี๋ยวใช้ 10% เหมือนกันแล้วกันนะครับตรงนี้แล้วก็รับตังค์มาครับผมจากนั้นเดี๋ยวเรารับเลยครับ โอเคนะครับเบสเซตตอนนี้315หรอ ตัวนักเตะมันขายไม่ค่อยออกเลยอ่ะคุณผู้ชมครับ เอาไงดีอ่ะคือใจผมอ่ะอยากจะตั้งสักประมาณ32นะแต่ถ้าเกิดว่าเงินไม่ถึงอาจจะผมกลัวโดนปาดจังเลยถ้าคือตั้ง31แล้วเขาขายให้เราอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบตั้งแล้วเราโดนปาดเนี่ยอู้อันนี้คือได้ร้องเฮี้ยหนักมากแน่นอนครับ งั้นผมตั้งไว้ก่อนแล้วกันทุกคนครับคือตอนนี้เรามีกิจกรรมสายฟรีอยู่ใช่ไหมทุกคนคือใจหนึ่งก็แหมอยากจะเอาเป็นเงินทุกคนครับแต่คืออย่างที่บอกอ่ะคือนักเตะมันก็ยังขายไม่ออกอ่ะ ยังไงผมรอตั้ง3150ครับถ้าเขาไม่ขายให้เราเนี่ยเดี๋ยวเรารับไอ้พวกเนี้ยทุกคนครับรอให้มันออกนะแล้วก็เดี๋ยวเราตั้งสัก3232ผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่ครับก็ร้อยเขาใจอ่อนครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ใจอ่อนเนี่ยรอนักเตะขายออกแล้วก็รับตังค์ถ้าตังค์ไม่พอทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปทบกับกิจกรรมสายฟรีแล้วกันนะครับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับ
A few moments later.
และได้มาแล้วครับผมนะสำหรับลุดกุลริด LN บวก8คุณผู้ชม โอ้โหตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นี่คือเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะฮะว่าเราจะเสริมนักเตะแบบ3ล้านล้านทุกคนครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเสริมแพงที่สุดครับในซีรีส์นี้เลยครับ 3.15 ล้านล้านครับคุณผู้ชมครับ มาเดี๋ยวเราขออนุญาตเดี๋ยวรับตังค์มาก่อนแล้วนะฮะไอ้พวกตัวลูกกระจอกเนี่ยแต่วันนี้ดูแบบนักเตะขายไม่ออกจริงๆอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรราคารีเหรอ นะครับ อ๋ออาจจะไม่ใช่คิวแรกผมคิดว่าครับคนเปิดได้เยอะหรือเปล่าอันนี้คิวแรกนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่หรือเปล่าแต่คือวันนี้อย่างที่บอกอะคือแบบดูทรงแบบขายไม่ออกเลยอะคือผมตั้งไว้ประมาณหนึ่งนะ10 นาทีผมว่ามีทุกคนครับแล้วก็รุ่นกุลิตครับผมนะตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตรับมาเลยครับผมนะ 3,150,000 M ครับแคปแป๊บ ขออนุญาตแคปก่อนคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวที่เราติดตามไว้ครับผมนะต้องติ๊กออกก่อนนะฮะสำหรับรุดกุลริดครับผมเท่านี้ครับเหลือประมาณนี้ทุกคนสถานีต่อไปเนี่ยผมมองไว้เป็นเอสเซียงนะฮะเนี่ยอาจจะเป็นตัวกลางรับที่ต้องเสริมก่อนทีมมันจะได้กลับมาครบ นะครับแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวมาว่ากันครับว่าเราจะอัพเป็นตัวไหนก่อนครับจะมาแบ็คขวาไหมโหแต่ลิสเจมแม่งโคตรแพง นะครับอาเก้ไหมนะครับหรือว่าจะเป็นรูดิเกอร์แต่คงจะเอาถ้าจะเอากองหลังนะคงจะเอาอาเก้ก่อนนะเนี่ยอาจจะเป็น3ตัวนี้ครับที่ต้องเอาก่อนนะเพราะว่าอย่างโตโมริเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาชั่งใจว่าเราจะเอาโตโมริหรือเอารูดิเกอร์ครับจากนั้นตัวสุดท้ายครับผมนะสำหรับเอเดนอาซาตัวนี้เราจะมาไว้เป็นตัวปิดซีรีส์นี้นะครับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับผมนะคิดว่าไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับแล้วก็อาจจะไม่มีไฮไลท์นะอันนี้กราบขออภัยครับเพราะทีมมันแบบมันไม่ได้ full ด้วยนะมันหายไปตำแหน่งหนึ่งครับแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เล่นจนกว่าจะ re-rank หลักๆเดี๋ยวเอาเวลาไปเล่น ID อื่นให้มันขึ้นตัว Challenger ก่อนนะเพราะช่วงที่ผ่านมาแทบไม่ได้เล่นเลยฮะตอนป่วยเนี่ยสำหรับตัว FC Online ครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้า EP หน้าด้วยครับหวังว่าคลิปหน้าเรามี part แล้วเราจะร่ำรวยฮะจะได้ไปเสริมทางด้านของกลางรับหรือแม้แต่แบ็คขวาของเรานั่นเองนะฮะไปทุกท่านผมแยกย้ายทุกคนครับก่อนไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันครับแล้วก็สำคัญครับอย่าลืมด้วยครับกลับมา stream แล้วเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับไปบ๊ายบายครับผมคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ